สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศของบ้านแป้นกันนะคะ โดยที่วันนี้เราจะให้เด็กๆ พาเราไปเที่ยวกันว่า น้องๆจะพาเราไปเที่ยวไหนบ้างค่ะ น้องชื่ออะไรบ้างคะคนนี้ก่อนเลย
ชื่อกายค่ะ นาเดียค่ะ
ข้างหลังนะคะ ไปดูสมุนไพรของชุมชนกันนะคะ เราจะมาดูป่าสมุนไพรของชุมชนบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าแถวๆนี้คือ ชาวบ้านจะนำพืชสมุนไพรมาปลูกไว้ในป่า อันนี้ต้นอะไรคะ
ขี้เหล็กป่า
ต้นขี้เหล็กป่า อันนี้เป็นยาได้ไหมคะ
เป็นได้
รักษาอะไรอ่ะ
แก้ไข
แก้ไข้เหรอ เป็นยาระบายด้วยใช่ไหมอ่ะ เชือกขาวที่ว่าผูกตามต้นไม้ไว้ก็จะประมาณว่าเป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านอนุรักษ์ไว้ในในป่าชุมชน
หมาชุมชน
ใช่หมดใช่ไหมนี่
อืม
หืม
มีน้องปูทวดหลวงปู่พันไหม
หลวงปู่ทวดเหรอคะข้างใน
อืมก็รู้อยู่นะหลวงปู่พัน
ต้นจิกพร้าว
จิกพร้าวบำรุงนมแม่ลูกอ่อน ในป่าก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นทุ่งนาของชาวบ้านเองเหรอคะ
ค่ะ
ปกติแล้วชาวบ้านในทุ่งนาเขาจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีอะไรไหม
เลี้ยงวัวค่ะ
วัวมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ควาย
ควายแล้วพวกเอ่อเป็ดไก่นี่มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอคะในนี้
สวย
เดิน อันนี้ก็จะเดินกลับแล้วใช่ไหมคะนี่
เราก็มาถึงสระน้ำเก่าของ
น้ำมันเป็นสีเขียว
ชุมชนแล้วนะคะ นี่คือบริเวณโดยรอบเลยนะคะ จะอยู่ติดกับหลังโรงเรียนเลย แต่ก่อนคือตรงนี้จะเป็นสระน้ำกินได้ของชุมชน แต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นแบบสถานที่หาปลาหาอาหารของชุมชนนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
สวยดีน้ำธรรมชาติ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่
ไปไปย่างมันบ่แม่นไก่งัว
ไก่งวงเหรอคะ
ไก่งัวบ่แม่นนกกระจอกเด้
อันนี้จะเป็นของชาวบ้านนะคะ
คือเรียกไก่ตามธรรมชาติหั้นนะ
อ๋อค่ะ
บ่ได้เน้นเรื่องนั้นนะหัวอาหารเรื่องแบบพอในสวนหากินแบบหยาดแบบหยังก็สิมีไก่งวง ไก่ไข่ก็อยู่ประมาณข้างในเข้าไปอีกนะ
มีไก่ไข่นำเหรอคะ
มีค่ะ ไก่ไข่ผู้ผู้อยู่แถวต้นกล้วยพุ่นมันคือบ่ค่อยออกมา
อ๋อ
เพราะว่าถึงเวลามันจะขึ้นนอนแล้วผู้ ก็แค่ปลูกเพื่ออยากกินนั่นแหละลูกเวลาอยากมันกัน เพราะว่าบ้านเราไม่มีอากาศหนาวอยู่แล้วที่เป็นไงในช่วง
ค่ะ
ช่วงหนาหนาวตรงหดกุมภามีนาเลยสตรอเบอรี่นี่มันก็เริ่มให้ผลผลิตได้กินอยู่ แต่บ่ถึงกับแม่ว่าการค่ะ ก็มีอยู่ดอกที่บ้านให้มาซื้อก็คือซื้อหลายต้นละสิบต้นละสิบบาทยี่สิบบาทเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
แต่ถ้ามันเฮาเห็ดได้อีหลีมันก็มันก็บ่ค่อยเท่าใดดอกสตรอเบอรี่เนาะคนบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยปลูก
ค่ะ
มีแต่เล็กน้อยหั่นแหละเขาหมักส่วนมากแม่สิเน้นพวกผักมากกว่า เวลายามมื้อเช้านะแม่สิได้เก็บไปขายกับป่าปลาที่หาได้จากหนองหานเฮาเนี่ยคือเช้ามาเฮาก็ไปเก็บหาบาทสิบบาทเอาไปรวมกันนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าจุดชมวิวหนองหานกันแล้วนะคะ เป็นสวนสาธารณะของชาวบ้านเอง ก็จะเป็นจุดนี้จะเป็นอ่าหนองหาน เป็นจุดชมวิว เป็นสวนสาธารณะ แล้วก็เป็นจุดหาอาหารของชาวบ้านหลักๆเลยค่ะ คือเขาจะมีการตกเบ็ดไซมองอะไรปกติของชาวบ้านนะคะ นี่ชาวบ้านกำลังจะออกไปหาปลากันค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของชุมชนเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้แนะนำให้มาช่วงเช้ากับช่วงเย็น มาดูตะวันลอนกัน สวยมาก สวยจริง ๆ จะลงแล้ว สวยจังเลย สวยมากเลยอะลงแล้ว
ครับ ต้องขอขอบคุณน้องๆ โรงเรียน บ้านแป้นที่สละเวลาให้พวกพี่ๆ ได้รู้ข้อมูลในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ